คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ หากท่านใดมีความประสงค์ที่จะดูหนังเต็ม ก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ เด็กและสตรีมีครรภ์หรือคนชราที่มีอาการทางหัวใจ ควรอยู่ในการดูแลของแพทย์ ผู้ชมที่อยู่คนเดียวอย่างอ้างว้าง แนะนำให้หาหมอนข้างมากอดไว้ คนที่มีคู่กรุณากอดแฟนของคุณไว้ให้แน่นๆ ขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังกันอย่างเป็นสุข ขอบคุณครับ
ผี8หลุม หลุมที่1ยามกะกลางคืน ยามกะดึกที่ดูแลตึกร้างแห่งหนึ่งได้มาขอลาออกกับนากามุระหัวหน้าบริษัทรักษาความปลอดภัย เขามาขอลาออกเพราะบอกว่าเจอผีเข้าเต็มๆและไม่ขอจะทนทำงานต่อไปอีกแล้วพอนากามุระได้ยินดังนั้นเขาก็ถึงกับหัวเสียว่าเดือนนี้มันจะอะไรนักหนาเพราะเดือนนี้ต้องเปลี่ยนยามดูแลตึกมาแล้ว3คน และในคืนก่อนลาออกฮายาชิก็ได้เข้ายามกะดึกกับเพื่อนอีกคนที่ชื่อโยชิซาวะพวกเขาได้รับหน้าที่เฝ้าตึกร้างแห่งหนึ่งที่รอวันรื้อถอนซึ่งสภาพที่นั่นก็ดูน่ากลัวมากจนทำเอาฮายาชิแอบหลอนเมื่อต้องไปเดินตรวจตาตามชั้นต่างๆโยชิซาวะที่เป็นคนจิตแข็งกว่าก็ได้เข้าไปแกล้งฮายาชิให้ตกใจเล่นๆแต่มันก็ทำเอาฮายาชินั้นขวัญกระเจิง จากนั้นพวกเขาก็ได้คุยกันถึงเรื่องคืนก่อนที่พวกเขาเจอผีผู้หญิงในตึกซึ่งฮายาชิก็เพิ่งรู้ว่าโยชิซาวะก็เห็นเหมือนกับที่เขาเห็นด้วย เขาคิดว่าผู้หญิงที่เขาเห็นนั้นจะต้องเป็นผีแน่ๆแต่โยชิซาวะก็ได้บอกว่าเขานั้นอาจจะคิดมากไปเองเพราะนั่นมันก็เป็นเพียงแค่ผ้าม่านพร้อมกับย้ำว่าผีไม่มีจริงในโลกหรอก และระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเดินคุยกันและเดินไปตรวจตาที่ชั้นบนในจังหวะนั้นฮายาชิก็เกิดเชือกรองเท้าหลุดขึ้นมาเขาจึงได้ก้มลงไปผูกพร้อมกับบอกให้โยชิซาวะหยุดรอเขาที่บันไดก่อน แต่โยชิซาวะก็ไม่สนใจเขาจึงได้เดินไปก่อนโดยปล่อยให้ฮายาชินั้นอยู่คนเดียว และด้วยความกลัวฮายาชิจึงรีบผูกเชือกรองเท้าให้เสร็จอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าเมื่อฮายาชินั้นเงยหน้าขึ้นมาเขาก็ได้เจอเข้ากับขาซีดๆยืนรุมล้อมอยู่เบื้องหน้าของเขาเต็มไปหมด ฮายาชินั้นรู้สึกกลัวมากจนต้องกรีดร้องออกมาอย่างดังก่อนที่ภาพจะตัดไปยังฮายาชิที่กำลังนั่งจับไคร่หัวโกนอยู่ที่ห้องพักยาม แล้วสักพักโยชิซาวะก็ได้เรียกให้ฮายาชิมากินข้าวมื้อดึกด้วยกัน แต่ระหว่างที่ฮายาชิกำลังนำข้าวที่เตรียมมาออกมากินอยู่นั้นโยชิซาวะก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ และในตอนนั้นเองฮายาชิที่นั่งอยู่คนเดียวก็รู้สึกแปลกๆและในจังหวะที่เขากำลังจะตักข้าวเข้าปากเขาก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างอยู่ข้างๆตัวแล้วเขาจึงได้หันไปดูและเขาก็ได้เจอเข้ากับใบหน้าอันซีดเผือกของผี ที่กำลังยื่นหน้ามาข้างๆราวกับว่ามันจะมาขอส่วนบุญหรือของเซ่นไหว้กระทั่งโยชิซาวะได้เดินกลับเข้ามาพอดีซึ่งเขาก็ได้มองเห็นผีตนนั้นด้วยแต่เขาก็ทำเป็นไม่เห็นอะไรและได้บอกกับฮายาชิว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันอาจจะเป็นเพราะที่ฮายาชินั้นคิดไปเอง พอนากามุระได้ฟังเรื่องสาเหตุที่ฮายาชินั้นมาขอลาออกก็แทบกุมขมับเขานั้นกลุ้มใจมากเพราะว่าเดือนนี้ลูกน้องที่เป็นยามกะดึกเฝ้าตึกนั้นมาขอลาออกไปแล้วตั้ง3คนในเดือนเดียว และในตอนนั้นเองนากามุระจึงได้เปิดแฟ้มบันทึกประวัติคำร้องแจ้งขอลาออกของบริษัทดู แล้วเขาก็พบว่าสาเหตุที่ทุกคนลาออกนั้นเพราะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตึกนั้นเรียบร้อยดีแต่ก็เจอผีเหมือนกันหมดทุกราย จากนั้นนากามุระจึงได้ตามตัวนากาทามิพนักงานอีกคนมาช่วยให้ไปตรวจตาที่ตึกนั้นอีกซึ่งนากาทามิก็ยินดีไปให้เพราะเห็นว่าหัวหน้านั้นกำลังกลุ้มใจกับเรื่องนี้ ตกดึกคืนนั้นโยชิซาวะก็มาเข้าเวรตามเคย ขณะนั้นเขาก็ได้เอามือยกขึ้นปัดซ้ายปัดขวาเหมือนกับว่ามีคนมาจ้องมองเขาอยู่ข้างๆแบบที่ฮายาชิเคยเจอแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมโยชิซาวะถึงยังทนอยู่แบบนี้ได้ทั้งๆที่เขาเห็นผีเหมือนกัน แล้วสักพัก นากาทามิที่ถูกหัวหน้าส่งมาก็มาเข้าเวรพร้อมกับแนะนำตัวกับโยชิซาวะว่านากามุระได้ส่งให้เขามาเข้าเวรคู่กันในค่ำคืนนี้ แล้วพวกเขาก็ได้พากันไปตรวจตาที่ตึกร้างที่ได้รับมอบหมายตามชั้นต่างๆแล้วสักพักโยชิซาวะก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งในระหว่างนั้นนากาทามิที่อยู่คนเดียวก็ได้ยินเสียงแปลกๆพร้อมกับเห็นรอยมือที่แปะอยู่รอบผนัง พอเห็นดังนั้นเขาจึงพยายามที่จะเดินตามเสียงนั้นไปจนเข้าไปยังห้องห้องหนึ่งตามลำพังจากนั้นจู่ๆไฟก็ได้ดับลงและผีก็ได้ออกมาหลอกหลอนนากาทามิอีกคน แล้วสายด่วนก็โทรตรงเข้ามาหานากามุระที่ออฟฟิศ ซึ่งนั่นก็คือสายจากนากาทามิที่โทรมาขอลาออกกลางดึกพร้อมกับบอกว่ามีผีอยู่ที่นี่ก่อนจะวางสายไป จากนั้นนากาทามิก็รีบวิ่งออกจากตึกร้างนั้นไปในทันทีแล้วปล่อยให้โยชิซาวะที่จิตแข็งอยู่เข้าเวรกะดึกคนเดียวซึ่งโยชิซาวะที่เห็นแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นว่าคิดไปเองอีกคนแล้ว และหลังจากนากามุระได้รับสายโทรศัพท์เขาก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันดูแปลกๆและเหมือนจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแทรกระหว่างบทสนทนาเขาก็เลยลองกดฟังบันทึกสายสนทนากับนากาทามิดูอีกทีก็ปรากฏว่านากามุระเองก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงที่กำลังหัวเราะเข้ามาในสายโทรศัพท์ด้วย มันจึงทำให้ในคืนต่อมานากามุระจะต้องลงพื้นที่ด้วยตัวเองในตอนกลางดึกที่นั่นเขาได้เจอกับโยชิซาวะที่กำลังสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเขานั้นฝันว่ามีผีสาวผมยาวมาบีบคอ ซึ่งนากามุระก็ได้สังเกตเห็นว่าที่คอของลูกน้องตัวเองนั้นมีรอยช้ำขึ้นจริงๆและในฐานะที่เป็นหัวหน้าเขาก็รู้สึกว่าที่นี่มันแปลกๆจริงๆแต่เขาก็พยายามทำใจว่ามันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ แล้วสักพักโยชิซาวะและนากามุระก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเด็กๆวิ่งเล่นกันแล้วโยชิซาวะก็เลยนึกขึ้นได้ว่าถึงเวลาจะต้องออกไปเดินตรวจเวรยามพอดีเขาจึงต้องขอตัวออกไปทำหน้าที่ แต่ก็ดูเหมือนว่าโยชิซาวะนั้นทำงานคนเดียวได้สบายโดยไม่กลัวผีเลยแม้แต่น้อย แล้วนากามุระก็ได้ขอตามออกไปตรวจเวรยามด้วย และเมื่อพวกเขาเดินไปถึงชั้นชั้นหนึ่ง จู่ๆโยชิซาวะก็ได้ผงะหยุดเดินแล้วขำออกมาเบาๆที่บันได ฝั่งนากามุระที่ได้ยินก็ได้แต่ยืนงงว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ที่แท้โยชิซาวะนั้นนึกขึ้นได้ว่าตัวเองนั้นลืมกุญแจที่จะต้องใช้เปิดประตูดาดฟ้าก็จึงรีบขอตัวลงไปเอากุญแจ และในตอนนั้นเองนากามุระที่อยู่คนเดียวก็มองเห็นเงาของผีสาวที่กำลังเดินลงมาหาเขา แต่แล้วขณะนั้นโยชิซาวะก็ได้กลับมาพอดีพร้อมกับบอกว่าสิ่งที่นากามุระเห็นนั้นเป็นเพราะว่าหัวหน้าของเขานั้นคิดไปเองแล้วโยชิซาวะก็ได้เดินขึ้นไปไขประตูดาดฟ้าแล้วก็ออกไปสำรวจซึ่งเขาบอกว่าที่นี่เรียบร้อยดีไม่มีอะไรและกำลังจะเดินกลับลงไป แต่ทว่านากามุระก็ได้สังเกตเห็นห้องห้องหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำการตรวจนากามุระจึงได้ถามว่าทำไมไม่เปิดตรวจห้องนี้ซึ่งโยชิซาวะก็บอกว่าไม่มีอะไรแค่เขาไม่อยากจะเข้าไปในห้องนั้นสักเท่าไหร่แต่ด้วยความที่นากามุระเห็นว่านี่นั้นเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำถึงแม้จะกลัวก็ตาม แล้วทั้งสองจึงได้เปิดประตูเข้าไปในห้องปริศนาห้องนั้นและเมื่อเข้ามาแล้วจู่ๆก็มีเสียงชักโครกถูกกดแต่โยชิซาวะก็บอกกับนากามุระว่าเขาชินแล้วมันไม่มีอะไรหรอกมันก็ดังแบบนี้ จากนั้นโยชิซาวะก็บอกให้นากามุระนั้นแยกกันตรวจ แล้วนากามุระก็แยกออกไปตรวจในห้องห้องหนึ่งซึ่งมันดูเหมือนกับห้องนอนรวมบรรยากาศภายในห้องนั้นดูวังเวงมากแต่เขาก็ไม่เห็นว่ามีอะไรจนกระทั่งในตอนที่นากามุระกำลังจะเดินออกไปแล้วเขาก็ได้สังเกตเห็นผีที่ยืนเรียงรายอัดแน่นเต็มห้องไปหมดมันจึงทำให้เขานั้นตกใจแทบช็อก และในจังหวะเดียวกันโยชิซาวะก็ได้เข้ามาเห็นเข้าพอดีเขาจึงได้พูดปลอบหัวหน้าไปว่าไม่มีอะไรไม่ต้องไปสนใจพวกเขาหรอก และในเช้าวันถัดมาหัวหน้านากามุระก็ได้ขอลาออกจากบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งนั้นและได้ลงบันทึกไว้ว่าที่ตึกร้างเรียบร้อยดีแต่มีทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เด็กๆในเวลาต่อมาในขณะนั้นนากามุระที่กำลังนั่งเล่นอยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งในเมือง แล้วสักพักโยชิซาวะก็ได้บังเอิญเดินผ่านเข้ามาเห็นเข้าพอดีซึ่งทั้งสองก็ได้ทักทายกันตามประสาคนเคยรู้จัก โดยนากามุระเองก็กำลังมองหางานใหม่ส่วนโยชิซาวะนั้นก็ยังคงทำงานเป็นยามอยู่ที่ตึกเดิมก็ยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิมอีกทั้งก็ยังมีผีที่คอยตามติดและขอส่วนบุญเขาอยู่ตลอดเวลาซึ่งโยชิซาวะนั้นก็ชินไปแล้วเขาจึงได้ทำงานและใช้ชีวิตปกติแบบเดิมต่อไปถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่ามีผีอยู่รอบๆตัวเขาก็ตาม หลุมที่สอง ควันที่ลวงตาณร้านอาหารที่กำลังจัดงานฉลองของบริษัทแห่งหนึ่งขณะนั้นทาชิบานะก็กำลังออกมาส่งข้อความหาเคโกะแฟนที่กำลังงอนกันอยู่นอกห้องจัดเลี้ยง และดูเหมือนเขานั้นกำลังยุ่งมากและก็ดูเป็นกังวลไม่เบาแถมก็ยังโดนเพื่อนร่วมงานมาตามตัวให้ไปร้องคาราโอเกะกับหัวหน้าอีก แล้วภาพก็ได้ตัดไปยังเคโกะเธอกับเพื่อนๆที่ชื่อโทโมมิและเลอินะกำลังขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน และระหว่างที่ทั้งสามสาวกำลังขับรถเพื่อตามหาบาร์ลับเพื่อจะจัดปาร์ตี้ประชดแฟนทาชิบานะก็ได้ส่งข้อความมาง้อเคโกะว่าหายตัวไปไหนแต่ทว่าตอนนี้เธอก็กำลังงอนเขาอยู่เธอก็เลยไม่ตอบกลับไป และในตอนนั้นเอง จู่ๆทั้งสามสาวก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นมาอย่างน่าขนลุกซึ่งมันเป็นเหมือนเสียงโหยหวนที่มาพร้อมกับลมพัดแต่พวกเธอก็ไม่ได้คิดอะไร หลังขับรถไปได้สักพักก็ดูเหมือนว่าเคโกะกับเพื่อนๆนั้นจะขับรถหลงทางตอนนี้พวกเธอได้ขับเข้าไปไกลในป่าลึกที่ไหนก็ไม่รู้เพราะสองข้างทางนั้นมืดสนิทไปหมดไร้วี่แววบ้านคนหรือร้านที่พวกเธอจะไปกัน และหลังถกเถียงกันว่าเป็นความผิดของเอรินะที่ขับรถพามาผิดทางพวกเธอก็ตัดสินใจว่าจะกลับไปตั้งต้นที่โรงแรมกันก่อน แต่ทว่ายิ่งขับไปเท่าไหร่พวกเธอก็ยิ่งหลงทางและทางข้างหน้าก็ไม่มีอะไรเลยมืดสนิทจนพวกเธอแทบมองไม่เห็นทาง แล้วสามสาวจึงได้ตัดสินใจแวะพักข้างทางกันเพื่อสูบบุหรี่ แล้วทาชิบานะก็ได้ส่งข้อความมาอีกเขาได้ถามเคโกะว่าตอนนี้เธอนั้นอยู่ที่ไหนเพราะเขานั้นจะมาหาเธอ แต่เคโกะที่ยังงอนอยู่ไม่หายก็ยังคงไม่ตอบกลับข้อความของเขาอีกและถึงอยากจะตอบกลับยังไงแต่เคโกะก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองกับเพื่อนๆนั้นอยู่กันที่ไหนในตอนนี้ หลังสูบบุหรี่ไปได้สักพักจู่ๆเคโกะกับเพื่อนๆก็ได้ยินเสียงเหมือนลมพัดโถมเข้ามาพร้อมกับเสียงโหยหวนขึ้นอีกครั้ง และพอพวกเธอมองไปรอบๆพวกเธอก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าในตอนนี้พวกเธอกำลังนั่งสูบบุหรี่กันอยู่ที่หน้าศาลเจ้าร้างแห่งหนึ่งและในตอนนั้นเองที่ทั้งหมดรู้สึกกลัวและขนลุกกันมากและคิดไปว่าถ้าอยู่ต่อไปคงจะไม่ดีแน่พวกเธอจึงได้รีบเผ่นกันแต่ทว่าก็มีพลังงานบางอย่างเข้าเล่นงานเคโกะ แล้วหัวของเคโกะก็ได้หายไปพร้อมๆกับร่างกายของเธอที่กำลังสลายกลายไปเป็นควันต่อหน้าต่อตาเอรินะและโทโมมิซึ่งมันก็ดูคล้ายกับควันบุหรี่ที่กำลังเผาไหม้จนหมดมวล ภาพที่พวกเธอเห็นนั้นมันทำเอาทั้งสองสาวที่มองดูอยู่กรีดร้องขึ้นมาแทบสติหลุดและวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเข้าไปในป่า แต่ทว่าเสียงประหลาดก็ยังคงดังขึ้นมาเรื่อยๆและตามหลอกหลอนพวกเธอที่เหลือ พวกเธอไม่รู้ว่านี่มันคืออะไรกันแต่เห็นแบบนั้นก็จะต้องหนีเอาตัวรอดซะก่อนเพราะอยู่ที่นั่นต่อไปไม่ได้แล้ว ในจังหวะนั้นโทโมมิที่วิ่งนำส่วนเอรินะก็ได้วิ่งตามพวกเธอได้มุ่งหน้าตรงไปที่รถ และระหว่างทางนั้นโทโมมิก็เริ่มโทษเอรินะขึ้นอีกครั้งที่ขับรถพาเพื่อนๆมาเจออะไรแบบนี้ทั้งๆที่พวกเธอก็ตกลงมาด้วยกันแท้ๆแล้วพอพวกเธอมาถึงที่รถก็ได้รีบเข้าไปนั่งในรถในทันทีตอนนี้พวกเธอนั้นกลัวสุดขีดแต่เมื่อเข้าไปในรถแล้วอยู่ดีๆโทโมมิก็ได้หายวับไปกับตากลายเป็นควันลอยฟุ้งเหมือนกับเคโกะไม่มีผิด เอรินะที่เห็นแบบนั้นเธอก็สับสนไปหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะเพื่อนๆของเธอทั้งสองคนได้หายไปอย่างประหลาดและทุกสิ่งก็เกิดขึ้นเร็วมากขณะที่บุหรี่ที่พวกเธอจุดในรถนั้นก็ยังติดไฟและมีควันลอยฟุ้งอยู่เลย หลังจากนั้นเอลีนาก็ได้ยินเสียงประหลาดขึ้นอีกครั้งซึ่งครั้งนี้มันรุนแรงขึ้นและเสียงของมันก็เข้ามาใกล้รถของเธอเรื่อยๆ และทันใดนั้นเองมันก็ได้เข้าจู่โจมเธอก่อนที่ภาพนั้นจะตัดไปแล้วก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสามสาวกันแน่เพราะพวกเธอนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอยมีเพียงแค่เสียงกรีดร้องที่ยังคงดังก้องกังวานอยู่กลางป่าแห่งนั้น หลุมที่3ถุงมือ เปิดเรื่องมาที่ยูมิที่เพิ่งเลิกงานและกำลังจะกลับที่พักซึ่งเมื่อเธอกลับมาถึงหน้าห้องพักและระหว่างที่เธอกำลังจะนำกุญแจมาไขอยู่นั้นยูมิก็รู้สึกถึงสายตาที่กำลังจ้องมองเธออยู่จากมุมมืดแต่เมื่อยูมิจ้องมองกลับไปเธอก็กลับไม่พบใคร แล้วสักพักจู่ๆก็มีผู้ชายเข้ามาทักเธอจากทางด้านหลังซึ่งเขาคนนั้นก็คือธนาดาที่ครั้งหนึ่งเคยมีความสัมพันธ์ดีๆกับยูมิ ทั้งสองได้ทักทายกันตามภาษาคนไม่ได้เจอกันนานธนาดารู้สึกเป็นห่วงเรื่องการทำงานดึกของยูมิเพราะในตอนนี้เธอนั้นเป็นนักวาดแผนที่ที่จะต้องเดินทางไปไหนมาไหนตลอด แต่ถึงแบบนั้นธนาดะก็รู้สึกดีใจที่ยูมิยังไม่ย้ายออกไปจากที่นั่น โดยในคืนนั้นเขาก็ได้มาขอค้างที่ห้องกับเธอซึ่งเธอก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะจริงๆแล้วทั้งสองเคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันและมีสายสัมพันธ์ลึกซึ้งเกินกว่าเพื่อนมาก่อนซึ่งธนาดะก็มักจะมาหายูมิอยู่เป็นประจำและให้เธอคอยดูแลในยามที่เขาไม่สบายใจจนยูมินั้นแอบคิดไปอยู่ช่วงหนึ่งว่าจะเป็นไปได้ไหมที่เธอและเขาจะตกลงปลงใจแต่งงานกัน แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เพราะทางธนาดะเองก็มีอสึกะที่เป็นแฟนอยู่แล้วมันจึงทำให้ยูมินั้นตัดสินใจจบความสัมพันธ์ลงและย้ายงานไปในตอนนั้นแต่แล้วเมื่อธนาดะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในตอนนี้และมาค้างที่ห้องของเธอยูมิที่ไม่อยากจะ move on เป็นวงกลมอีกเธอก็ได้ขอกับธนาดะว่าให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะมาอยู่ที่นี่แบบนี้ แล้วกลางดึกคืนนั้นก็ได้มีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นเมื่อจู่ๆยูมิก็รู้สึกแปลกๆเหมือนเธอฝันร้ายว่าโดนบีบคอทำให้เธอนั้นหายใจไม่ออกจนต้องสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา ส่วนทางธนาดะที่นอนอยู่ไม่ไกลก็ยังคงนอนหลับดี พอรุ่งเช้าธนาดะก็ได้บอกกับยูมิว่าอสึกะแฟนของเขาที่เพิ่งทะเลาะกันมาเพราะเธอนั้นไม่ยอมเลิกลาพร้อมกับขู่ว่าจะฆ่าตัวตายอีก ยูมิที่ไม่อยากจะยุ่งเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวของธนาดะก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะตอนนั้นเธอก็กำลังจะเตรียมตัวไปทำงาน แต่แล้วเธอก็สังเกตเห็นว่าลิปสติกของเธอนั้นหักโดยที่เธอยังไม่ได้ใช้ราวกับว่าสิ่งนี้มันจะเป็นลางไม่ดี ซึ่งในตอนนี้ธนาดะเขาก็ดูกลุ้มใจมากเขาก็เลยจะมาขอค้างกับยูมิอีกคืนเพราะเขาบอกว่าอยู่กับยูมิแล้วเขารู้สึกสบายใจซึ่งยูมิก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเพราะลึกๆในใจเธอนั้นก็ดูเหมือนยังมีเยื่อใยให้กับเขา แต่หลังจากเช้าวันนั้นที่แยกย้ายกันไปทำงานยูมิก็ได้แต่เก็บเรื่องของเขามาคิดวกวนว่าตอนนี้ธนาดะมีชีวิตเป็นยังไงบ้างบ้านอยู่ที่ไหนแล้วทำงานอะไรอยู่เพราะหลังจากแยกจากกันไปครั้งที่แล้วเธอก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรของเขาเลยแต่เธอก็ไม่เคยเอ่ยปากถามเขาออกไปเพราะคิดว่าถามไปก็คงไม่มีประโยชน์อะไร ต่อมาคืนหนึ่งยูมิที่กลับบ้านหลังจากเลิกงานดึกเช่นเคย และเมื่อเธอนอนหลับไปได้สักพักกลางดึกคืนนั้น ก็มีผีใส่ถุงมือยาวสีขาวมาบีบคอเธอด้วยความโกรธแค้นมันมาแค่มือเท่านั้นแต่เธอก็คิดไปว่าเธอก็คงฝันไปเพียงเท่านั้น ทว่าในตอนเช้ายูมินั้นตื่นขึ้นมาด้วยความอ่อนเพลียและเมื่อเธอมานั่งแต่งตัวหวีผมจู่ๆหวีของเธอก็ได้หักลงอีกทั้งข้าวของของเธอก็เริ่มพังโดยไม่มีสาเหตุหรือนี่จะเป็นลางร้ายที่คอยเตือนยูมิอยู่ว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นและในตอนนั้นเองเมื่อเธอส่องกระจกดูอีกครั้งเธอก็สังเกตเห็นว่าบริเวณคอของเธอนั้นมีรอยช้ำเหมือนกับโดนบีบคอมาจริงๆซึ่งเธอก็รู้ได้ทันทีว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ความฝันและยิ่งเวลาผ่านไปเธอก็โดนบีบคอซ้ำๆในทุกๆคืนจนเธอเริ่มนอนไม่หลับ และในที่สุดเมื่อธนาดะแวะมาหาเธออีกครั้งซึ่งในครั้งนี้ยูมิก็ได้เล่าเรื่องประหลาดนี้ให้เขาฟังพอธนาดะรู้เรื่องเขาก็รู้สึกตกใจเพราะเขาเองก็ฝันประหลาดซ้ำๆอยู่เหมือนกันว่าเขามาที่ห้องพักของยูมิทุกคืนซึ่งทั้งสองนั้นเกิดเรื่องประหลาดเหมือนกันในเวลาเดียวกัน และในคืนนั้นที่เธอยอมให้เขาค้างคืนมันก็เป็นคืนที่เธอนั้นฝันร้ายหนักกว่าทุกทีเมื่อเธอรู้สึกว่ามีผีมาบีบคอเธออย่างแรงราวกับว่ามันนั้นอยากให้เธอนั้นตายไปซะ จากนั้นเธอก็คิดได้ว่าการพบกันกับธนาดะควรจะจบลงไปได้แล้วเพราะเธอเชื่อว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องฝันร้ายนี้แน่ๆ ซึ่งพอทำแบบนั้นในวันต่อมาและคืนถัดไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นกับเธออีกเลยจากที่เคยโดนบีบคอทุกวันมันก็ไม่เกิดขึ้นอีกเธอจึงประหลาดใจปนความดีใจมากที่เรื่องแปลกๆนี้มันได้ยุติลงสักที แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็ได้รับการ์ดเชิญให้ไปร่วมงานแต่งงานที่หน้าการ์ดมีรูปบ่าวสาวซึ่งนั่นก็คือธนาดะและอาสึกะที่กำลังจะแต่งงานกัน และเมื่อเธอมองดูการ์ดให้ดีๆเธอก็พบว่าอาสึกะในชุดเจ้าสาวสวมถุงมือยาวสีขาวซึ่งลักษณะมันคล้ายกับถุงมือคู่เดียวกันที่ชอบมาบีบคอเธอในตอนกลางคืนเธอจึงรู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่ตามมาหลอกหลอนเธอทุกคืนมันก็คือแรงหึงจนเกิดเป็นความแค้นของอาสึกะที่ตามมาหลอกหลอนยูมิเพราะกลัวว่าจะเสียธนาดะชายคนที่เธอรักไปและเมื่อเธอได้บทสรุปของเรื่องราวนี้เธอจึงตัดใจจากเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาแล้วทิ้งการ์ดใบนั้นลงถังขยะและไม่คิดที่จะติดต่อกับธนาดะอีกเลย แล้วยูมิก็ได้ย้ายบ้านและงานไปอยู่ที่อื่นซึ่งเธอก็ไม่ได้พบเจอกับเรื่องราวของบ่าวสาวคู่นั้นอีกและเธอก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะเป็นตายร้ายดียังไงแต่ยูมิก็ได้บอกกับตัวเองว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเธอก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกแล้ว หลุมที่ 4 ตัวถ่วง ในช่วงเช้ามืดณบ้านหลังหนึ่ง มิสุกิที่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาด้วยอาการผีอำคล้ายกับโดนผีนั่งทับช่วงท้อง ขณะนั้นเธอพูดไม่ได้ จะเรียกจิโร่ลูกชายก็ทำไม่ได้ จนกระทั่งเธอพยายามเอื้อมมือไปหยิบนาฬิกาปลุกที่อยู่บนหัวนอนของเธอมา แล้วได้ฟาดเข้าไปยังผีที่มองไม่เห็น ซึ่งมันก็ได้ผลเพราะสักพักอาการผีอำของเธอก็ได้หายไป มิสุกิจึงได้หายใจโล่งขึ้น แล้วจึงเอานาฬิกาไปเก็บไว้ที่เดิม แต่ทว่าคราวนี้ผีมันได้ออกมาหลอกเธอแบบจะๆมันได้ปรากฏตัวออกมานั่งค่อมอยู่ที่หัวนอนของเธอ แล้วก็ค่อยๆโน้มตัวลงมาใกล้ๆกับหน้าเธอ มิสุกินั้นรู้สึกกลัวจนแทบจะกรีดร้องออกมา ซึ่งในขณะนั้นจิโร่ก็ได้ขยับตัวเหมือนกำลังจะตื่น แต่แล้วผีตนนั้นจึงได้หันไปสนใจจิโร่แทนเธอ และถึงแม้ว่ามิสุกินั้นจะกลัวเพียงใด แต่ด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่ของเธอที่แรงกล้ากว่ามาก เธอจึงรวบรวมความกล้า แล้วก็จ้องหน้าผีกลับ พยายามที่จะไล่ผีให้ไปพ้นๆ จนสักพักผีตนนั้นก็ได้จางหายไป และมิสุกิก็ได้เข้าไปกอดลูกในทันที พอเห็นว่าจิโร่นั้นปลอดภัยดี มิสุกิจึงได้ลุกไปหาน้ำดื่ม แต่ทว่าเมื่อเธอมองผ่านกระจกก็พบว่าผีตนนั้นกำลังนั่งทับลูกชายของเธออยู่ในตอนนี้ มันจึงทำให้จิโร่ต้องดิ้นทุรนทุรายเพราะหายใจไม่ออก มิสุกิที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก เธอกรีดร้องออกมาด้วยความเป็นห่วงลูก ซึ่งพอผีตนนั้นได้ยิน มันก็ได้หมุนคอ 360 องศา หันกลับมายิ้มให้กับมิสุกิด้วยความน่ากลัว แต่แค่นั้นยังไม่พอ ผีตนนั้นก็ได้ยกตัวขึ้น และกระโดดทับบนตัวจิโร่เข้าอย่างแรง ซึ่งในจังหวะนั้น มิสุกิก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยลูกของเธอในทันที ก่อนที่ภาพนั้นจะตัดไป โดยไม่มีใครรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น หลุมที่ 5 กระจกอาถรรพ์ ที่สนามบาสของโรงเรียนแห่งหนึ่ง เคนกับยูกิโอะเพื่อนซี้กำลังฉลองความสำเร็จหลังจากเรียนจบมหาลัยด้วยกัน พวกเขานั้นต่างมายินดีให้กับชีวิตของตัวเองที่หางานทำได้แล้ว ก็เลยชวนกันมาเล่นบาสที่โรงเรียนเก่าเพื่อรำลึกถึงความหลัง ซึ่งเป็นช่วงเวลาอันมีความสุขของการเรียนที่นั่น เพราะเวลามันผ่านไปเร็วมากๆ จนทำเอาพวกเขานั้นรู้สึกใจหายเหมือนกัน และหลังจากเล่นบาสกันอย่างสนุกสนาน เคนกับยูกิโอะก็ได้ทำลูกบาสนั้นกระเด็นเข้าไปในห้องเก็บของ ซึ่งพวกเขาก็ดูท่าทางประหม่าเมื่อจะต้องเข้าไปในห้องห้องนั้น ฝั่งยูกิโอะที่ยังรู้สึกข้องใจกับสิ่งหนึ่งมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว เขาก็เลยถือเอาโอกาสนี้ชวนเคนนั้นเข้าไปพิสูจน์อะไรบางอย่างในห้องนั้น ซึ่งเคนนั้นดูกลัวมาก แต่ยูกิโอะก็อยากจะลองพิสูจน์สิ่งนั้นให้ได้ เพราะมันถูกเก็บอยู่ในห้องนั้นมานาน หลังจากที่โรงเรียนมีเรื่องเล่าต่อๆกันมา แล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปพิสูจน์ และเมื่อทั้งสองเข้าไปในห้องนั้น ซึ่งลูกบาสก็ได้กระเด็นไปพิงกับกระจกบานใหญ่ที่ถูกคลุมไว้ด้วยผ้าสีแดง แล้วก็ไม่อาจรู้เลยว่าสมัยเรียนนั้นมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แต่ก็ดูเหมือนว่ากระจกบานนั้นจะมีตำนานที่ทำให้เคนและยูกิโอะรู้สึกกลัวและสงสัยไปพร้อมๆกัน และเมื่อพวกเขาเข้ามาแล้วเคนและยูกิโอะจึงตัดสินใจดึงผ้าคลุมนั้นออกเพื่อดูว่ากระจกบานนั้นมันมีอะไรกันแน่ แต่เมื่อพวกเขาดึงผ้าคลุมออกแล้วพวกเขาก็ไม่ได้เจออะไรมันยังคงเป็นเหมือนกระจกธรรมดาบานหนึ่ง และในจังหวะนั้นเองจู่ๆเสียงโทรศัพท์ของเคนก็ได้ดังขึ้นมาเขาจึงได้ขอตัวออกไปคุยข้างนอกทิ้งให้ยูกิโอะอยู่กับกระจกบานนั้นเพียงคนเดียว แต่ในจังหวะที่ยูกิโอะกำลังก้มเก็บลูกบาสนั้นและเงยหน้าขึ้นมามองกระจกเขาก็ต้องเจอเข้ากับมือผีซีดๆที่โผล่ออกมาจากกระจกและดึงเขาเข้าไป จากนั้นเคนที่เพิ่งกลับมาจากคุยโทรศัพท์เขาก็กำลังจะมาบอกกับยูกิโอะว่าเขานั้นมีธุระด่วนและจะต้องรีบไป แต่ทว่าเมื่อกลับเข้ามาที่ห้องเก็บของเขาก็ไม่เจอกับเพื่อนของเขาแล้วยูกิโอะนั้นได้หายไปเหลือแต่เพียงห้องเก็บของที่ว่างเปล่าและบานกระจกที่แตกเป็นชิ้นๆกระจายอยู่เต็มพื้น พอเคนเห็นดังนั้นเขาก็ได้หยิบเศษกระจกขึ้นมาดูแล้วเขาก็เห็นว่ามีเงาของผีอยู่ทางด้านหลังซึ่งมันทำให้เขานั้นตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูกและระหว่างนั้นก็มีเสียงหัวเราะของผู้หญิงดังระงมไปทั่วเคนจึงรีบวิ่งหนีออกมาที่สนามบาสแล้วก็ได้ปิดห้องเก็บของนั้นไป แต่ทว่าเสียงหัวเราะก็ยังคงตามรังควานเขาไม่เลิกเคนที่รู้สึกกลัวมากจึงได้ก้มหน้าร้องออกมาเหมือนกับคนเสียสติแล้วจากนั้นเสียงหัวเราะก็ได้เงียบไปเขาจึงค่อยๆจะเงยหน้าขึ้นมาเพราะเขาคิดว่าผีคงไม่ตามมาหลอกหลอนเขาแล้วแต่เมื่อเขาหันไปทางด้านหลังเขาก็ต้องเจอเข้ากับผีผู้หญิงแก่ท่าทางน่ากลัววิ่งพุ่งเข้ามาหาเขาพร้อมกับลูกบาสในมือ